สวัสดีครับวันนี้ปาฏิหาริย์ตำนานดังครับจะพาไปย้อนตำนานเปิดประวัติพระราชวังสนามจันทร์ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 116 ปี และที่สำคัญในปัจจุบันยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครปฐมด้วยครับพระราชวังสนามจันทร์นะครับสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 หรือในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเมื่อก่อนนั้นเนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 6 นะครับขณะที่ดำรงพระราชอิสริยยศนะครับยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารก็ได้ทรงรับพระราชภาระครับจากในหลวงรัชกาลที่ 5 ว่าให้ท่านเนี่ยปูกระเบื้องประดับองค์พระปฐมเจดีย์ทำให้ท่านเนี่ยทรงมีความคุ้นเคยกับบริเวณแถวนี้มากครับและทรงตระหนักถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรมของเมืองนครปฐม พระองค์นะครับจึงมีพระราชประสงค์ครับที่จะสร้างพระราชวังที่ประทับในการแปรพระราชฐานมายังเมืองนครปฐมจึงมีการโปรดเกล้าครับให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพขอซื้อที่ดินจากราษฎรครับเพื่อจัดสร้างพระราชวังแล้วก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระยาวิษณุกรรมศิลปะประสิทธิ์นะครับเป็นผู้ออกแบบและดำเนินการก่อสร้างโดยพระราชทานพระนามครับว่าพระราชวังสนามจันทร์นั่นเองครับอาคารหลักของที่นี่นะครับจะมีหลังคาเป็นสีส้มแดงครับตำหนักแรกนะครับที่จะแนะนำเลยก็คือพระตำหนักชาลีมงคลอาจครับเป็นศิลปะและก็สถาปัตยกรรมแนวเรเนซองส์ของฝรั่งเศสเป็นหลักนะครับตัวอาคารจะมีสีไข่นวลๆอาคารนี้มีความเป็นสากลอย่างมากเลยครับส่วนด้านหน้าของพระตำหนักนะครับจะมีอนุสาวรีย์ของย่าเหลครับย่าเหลนะครับก็คือสุนัขที่โปรดปรานของในหลวงรัชกาลที่ 6 นั่นเองและด้านหลังของพระตำหนักนะครับจะมีสะพานข้ามแอ่งน้ำที่มุงบังด้วยหลังคากันแดดไปจนถึงพระตำหนักมารีราชรัตบัลลังก์ครับภายในนั้นนะครับจะมีการจัดเป็นห้องแสดงบรรยากาศในสมัยรัชกาลที่ 6 เลยครับมีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้วก็ด้านวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่น่ารักษาและก็น่าสนใจมากๆครับ จากพระตำหนักชาลีมงคลอาสนะครับไปทางฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีพระที่นั่งพิมานปฐมครับพระที่นั่งหลังแรกของพระราชวังสนามจันทร์ลักษณะครับตึกจะมีสีขาวนะครับสร้างไว้เพื่อเป็นการต้อนรับอาคันตุกะและก็แขกที่มาเยือนและยังใช้เป็นที่ทรงพระอักษรนะครับเมื่อเสด็จมาประทับที่นี่อีกด้วยเราสามารถเข้าไปด้านในได้นะครับที่นี่เนี่ยจะมีห้องต่างๆเหมือนการใช้ชีวิตประจำวันเลยครับโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นห้องบรรทมห้องเสวยห้องสงฆ์ห้องภูษาและห้องแสดงภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังทางพระพุทธศาสนาหรือห้องพระเจ้านั่นเองครับจากชั้น 2 ของพระที่นั่งพิมานปฐมครับมีทางเชื่อมเดินไปถึงพระที่นั่งวัชรีรมยาได้นะครับแต่ถ้าดูจากด้านนอกเนี่ยอาจจะมีความเหมือนแล้วก็คล้ายกับวัดเพราะมีหลังคาประดับด้วยช่อฟ้าและยังใช้สีส้มเป็นหลักอีกด้วยครับส่วนตึกที่อยู่ติดกับพระที่นั่งนี้นะครับก็คือพระที่นั่งสามัคคีมุขมาศครับอีกพระตำหนักนะครับอย่างพระตำหนักทับขวัญเนี่ยจะเหมือนกับหมู่เรือนไทยก็คือจะยกชั้นใต้ถุนต่ำครับ ต่อจากพระตำหนักนี้ครับก็จะเป็นพระตำหนักทับแก้ว พระตำหนักนี้นะครับมีความแตกต่างกับพระตำหนักทับขวัญอย่างมากครับคือจะเป็นอาคาร2ชั้นสีขาวบันไดทางขึ้นชั้น2นะครับจะอยู่บริเวณนอกตึก ที่นี่นะครับคือตำหนักฤดูหนาวที่มีเตาผิงไฟครับไว้คอยให้ความอบอุ่นแล้วก็ส่วนแสดงอื่นๆนะครับยังมีโรงรถหลังคาสีขาวมีที่จอดรถนะครับอยู่แล้วก็เป็นรถยุโรปรุ่นเก่าแก่และเป็นศาลาท่าน้ำครับอนุสาวรีย์ย่าเหลนะครับเป็นอนุสาวรีย์รูปหล่อด้วยโลหะขนาดเท่าสุนัขจริงตั้งอยู่ด้านหน้าของพระตำหนักชาลีมงคลอาจนะครับย่าเหลเนี่ยเป็นสุนัขพันทางนะครับขนยาวปุกปุยเลยครับหางเป็นพวงสีขาวด่างดำหูตกนะครับเกิดในเรือนจำจังหวัดนครปฐมเป็นสุนัขของหลวงชัยอาญาครับซึ่งเป็นพระธรรมรงค์นะครับหรือว่าผู้ควบคุมนักโทษนั่นเองพระองค์เนี่ยทรงพบเข้าครับเมื่อครั้งเสด็จตรวจเรือนจำต่อทรงพอพระทัยครับและทรงนำย่าเหลมาเลี้ยงไว้ในราชสำนักด้วยความที่ย่าเหลเนี่ยเป็นสุนัขที่เฉลียวฉลาดครับและจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านจนเป็นที่โปรดปรานนะครับเป็นเหตุให้มีผู้อิจฉาริษยาครับทำการลอบยิงย่าเหลตายในที่สุดพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับก็ทรงโศกเศร้าอาลัยย่าเหลมากนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หล่อรูปย่าเหลขึ้นด้วยทองแดงแล้วก็ตั้งไว้ที่หน้าพระตำหนักชาลีมงคลอาจและทรงพระราชนิพนธ์กลอนไว้อาลัยย่าเหลติดไว้ที่แท่นใต้รูปหล่อนั้นอีกด้วยครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม สวัสดีครับ